คือใจบ่ได้ เดี๋ยวนี้เก็บอันเก่ามาใช้ได้หมดเลยบ่เป็นสักอย่างเลย
ใช่เนี่ยคำว่า
อืม
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง
ยาน่ะ
อืมพี่ล่าเป็นฝ้ามาได้กี่ปีแล้วนะ
เป็น
เพิ่งได้
เธอเพิ่งมาเป็นค่ะ
สองปี
อืม
สองปีปะก่อนปะก่อนหน้าพี่ใส
สองปีใช่ไหม
ครับสองปี
ขนาดเลยแต่ว่าผื่นเนี่ยมันมาจากไหนหมอฮู้ได้
อืม
เออ
ได้
อ่า
ได้ปีกว่า
ครับ
รักษาบ่เคยหายยาดีๆที่ว่าไป
อืม
ก็บ่เคยหายแต่ตั้งแต่พี่ขอพรจากพระเจ้าเนี่ยพี่หายขาด
อืม
อืม
เลย
อาเม
อาเ
นโอ
แม่นแต่
ม
้
นะ
มหัศจรรย์มาก
อันนี้เรื่องจริงถามพี่เอพี่เอจะจะ
ใช่
ฟัง
บ่นตลอดว่า
ฟังอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจ
อืม
ตัวยังมาเป็นจะอี้คือ
เพราะว่า
ใช่วันนี้พี่เอกรับ
เป็นโรคแตกอะค่ะ
เรา
เชื่อแล้วนะครับ
คือแบบ
นี่จะเก็ดเลือดหรือ
น้องแพรเพิ่งทำ
เวลาแก
ว่าอะไร
ด้วยนะ
แกทำอย่างน้อยคือผมเป็นรำคาญไปเลยอ่ะ
โอ้เหรอ
คือแบบ
เออ
ตลอดอ่ะ
เออขอพรใช่ไหม
คือ ก็คือไม่ใช่ว่าขอพรคือเวลาหน้าแกเป็นผื่นเวลา
อ๋อ
ทำอย่างน้อยอ่ะแกจะบ่นไงผมเป็นรำคาญเลย
คือใครจะมาอู้ใกล้บ่ได้พี่คันหน้าพี่
อืม
ครับ
แสบหน้าพี่หงุดหงิด
เออเออเออ
ครับ
อ่าเวลาไป
ไงพี่ต้องวีนมันเนี่ย
อืม
ขี่รถไปแถวบ่อสร้างแถวครับสาวแปงนะ
อืม
กลับมาก็เป็นนะ
กลับมา บ่นละผมบ่นผมจะ
เออ แล้ว
ขี้คร้านฟังอ่ะรำคาญ
แล้ว
อืม
เลยนะ
แล้วตอนนี้ได้เมียใหม่หรือยัง
แต่ตอน ตอนนี้โอ้โหสวยกว่า
ได้เมียใหม่ในร่างเดิมใช่ไหมคะ
ว้า
สวยกว่าเดิม
ค่ะเย้
ก็คือคือสบายใจคือคุณหมอค่ะมันมามีอย่างต้องมาแสบมาคันไง
สวยกว่าเดิม หนูได้ยินอย่างนี้หนูก็ดีใจค่ะ ใช่
มันมาได้คันน่ะ
เออ
กูตื่นนี่ถ้าถ้าโดน้มาตึงทั้งแสบทั้งคันไง
โอ วันเกิดพี่ล่านะครับวันนี้ พรุ่งนี้วันเกิดพี่เอก
มันแบบ ทรมานนะคะคุณหมอน่า
ดีใจ
วันนี้พี่เอกรับเชื่อพระเจ้า
ดีใจขนาดคือมันเป็นเหมือนเป็นโรคร้ายอะค่ะ
อืมอืม
อืมผื่นที่หน้านี่นะ
แต่หลายๆเรื่องที่แกอู้อู้ผมฟังนะว่าแบบ
ค่ะ
เออคือ
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง
เออเรื่องปาฏิหาริย์เนี่ยขอ
อาเมน
ใช่
พรเนี่ยตั้งแต่แดงพาไปเนาะพาไปหาพระเจ้าเนาะ
ว้า ว
หนูได้ยินอย่างนี้หนูก็ชื่นใจนะเพราะว่าหนูไป
เออ เออ
อาเมน
เจอพี่ล่าตอนนั้นเนาะตอน
เออ
อ่า
ที่หนูกำลังเครียดหน้าดำคล้ำเครียดเลย
อืม
โอ
ที่บ้าน
ก็พาพี่ล่าไปแล้วก็
้
อ่าแล้วหนูก็ชักนำเขามา
อืม
เออไปรู้จัก
ให้รู้จักคุณบอลให้รู้จักคุณหมอเนาะแล้วก็มารับเชื่อแล้วก็นำเขาไปโบสถ์สองสามรอบแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
หนูก็ได้ยินอย่างนี้หนูก็ภูมิใจนะ
กลับ
อาเม
แกกลับ
เพราะว่าหนู
น
มานี่แกจะแบบจะคุยผมฟังว่า
นำมาถูกทาง
แบบเออจะขอพรจากพระเจ้าตลอดเลยครับจะขอ
ค่ะ
อืม
พรจะขอพรตลอดเลย
เมื่อก่อนนี่มือโดนโดนอี้ไปได้เลยนะคุณหมอถ้าอี้นะเดี๋ยวเป็นผื่นละเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือแบบเป็นอะ
ใช่ หนูเชื่อค่ะ
กินได้ทุกอย่างเนาะ
ทุกอย่างปกติ
โอ้โ
ค่ะแพ้อาหาร
หมด
ห
ทะเลหนูรู้เลยพอกินไปปุ๊บนี่จะขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่เป็น
ตานี่ปูดบวมหมดอะ
อืม
แต่แต่ที่สำคัญคือโดนแค่แดดนิดเดียวก็เป็นหาพี่เอกเตอะ
โอ้
เต็มหน้าเป็นปื้นเลยนะค่ะคือเป็นเป็นโรคร้ายเหมือนเหมือน
อืม
แต่ที่ที่ว่า
เลือดเป็นพิษอ่ะ
ครับ
อัศจรรย์ที่สุดก็คืองาน
อ่างาน
อืม
งาน
งานอ่าพระเจ้าอวยพรเรื่องงาน
ฟังได้ไหม
ไปสมัคร
เออขอ
คุย
บักเคยได้เจ็ดแปดเดือนบักเคยได้
ครับ
โทรศัพท์
อยู่ในกระเป๋าพ่อ
อืม
ได้แล้วก็มางานที่ว่าพระเจ้ามันมอบให้เนาะที่ว่างานที่เราถนัดเนาะ
อืมอืม
ครับ แต่ก็ได้งานผ้างานนี้มางานนี้เข้ามา
อื ม
ตอนนี้ดีละ
โชว์เจอกัน
เคยไปสมัครงานแม่บ้านแต่ขอพรจากพระเจ้านะว่านี่วันนี้ลูกจะไปสมัครงานแม่บ้านนะคะแต่ว่าลูกอยากให้พระเจ้าให้งานให้งานลูกเกี่ยวกับ
ครับ
คือคือ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ยังไม่ได้เพ้นท์แต่ว่าหนูทำแล้ว
คืองานแบบที่มันเหมาะสมกันเนี่ย
อืม
เพราะว่าลูกลูกบ่ค่อยถนัดเท่าใดงานแม่บ้าน
อืม
แต่ก็มีเสียงแว่ว มีเสียงแว่วเหมือนบอกว่าลูกจะไม่ได้งานนี้
อันนี้ที่เพ้นท์แล้วมีไหม
โอ
แต่นะคุณ
้
จะเอามาโชว์
บอลเหมือนแล้วปีอู้ใครฟังก็ปีบอกล่า
ไม่มียังไม่ได้ทำอ่ะแต่ส่ง
เออ
อืม
ไปแล้ว
งานแม่บ้านลูกจะไม่ได้งานนี้
แต่ ส่งไปแล้วส่ง
ครับ
ไอ้ที่เป็น
ลูกจะได้
อืม
จ้าง
อีกงานหนึ่ง
โอ
ไม่มี
แล้วเห็นมากี่
ไม่ไม่มี
้
วันเปิ้นก็โทรมาบอกเพิ่นไปเขียนงาน
เลย แต่จ้างเป็นตัวก็มีนะครับ
โอ้ที่บอกเจ้าของเป็นคริสเตียนใช่ไหม
ตัวขนาดนี้ขนาดนี้
ใช่ช้าง
ที่โทรผ่านทาง
ขนาดนี้ ขนาดนี้ก็มีครับ
เลขาเนาะ
ค่ะแต่เจ้าของที่เปิ้นโทรมานี่บัดจี้คิดนะแต่
ช้างครับ ช้างเลยเป็นตัวเลยครับมาเพ้นท์มา
อืม
แต่ประเด็นนี้บอกกองบอกกองพี่เขียนงานส่งไปส่งไปเจ้าของเปิ้นน่ะบอกว่า
มาเขียน
อืม
ชอบฝีมือพี่
อืม
แล้วดันมาได้ยินจากคนว่าวันนี้วันนี้ให้ให้คนมาเอาผ้าไปเขียนเลยนะชอบฝีมือน้องนี่อ่ะ
ว้
เออแต่
แล้ว
าว
วันนี้เราจะไปโบสถ์คืออ้าวอันนี้
โทรศัพท์แม่ไหน
อ้าว
เกินเออ เข้าคิดพอดีอ่ะ
โอ
โอ
เออ้
ยแสดงว่าพระเจ้าทรงนำ
้ ใช่
น่ะเปิ้นขายของเปิ้นเป็น
อืม
ร้านใหญ่เลยอ่ะแต่ชอบตัดฝีมือเขาคนไปเขียนโชว์หลายคนแต่ว่า
อาเมน ไม่เอา
ชอบชอบฝีมือเขาเนี่ย
อาเม นพระเจ้าเลือกเนาะ
ลูกพระเจ้าลูกพระเจ้าได้สิทธิ์ก่อน
เนาะ เนาะ
อา
คนอื่น
แต่นะ
เมน
เสมอ
เออแล้วเปิ้นไปสายโบสถ์บ่ได้มีบ่ได้มีโอกาสเจอเปิ้นเตื้อ
เจ้า
เพราะว่าเจ้าของใหญ่เปิ้นเนี่ยเข้าหาตัวเปิ้นยาก
อืม
เจ้าแต่ก็แต่เฮาก็
ต้องล่ามมาแล้ว
แต่
อืม
ฮู้แล้วเนาะว่าเปิ้นเป็นคริสเตียน
แล้วเปิ้นชอบโทรมาถามบ่อยๆโทรมาถามเจ้าของที่ห้องพี่ไปอ่ะ
ค่ะ
น้องน่ะมาเขียนหรือยังเอาให้น้องนี่เนอะอ่ะ
โอ้
เออทั้งที่บ่เคยรู้จักเฮาอ่ะ
อื
เออ
ม
น่ะพี่ก็เลยแบบปลื้มเลยอ่ะ
อืม ขอบคุณพระเจ้าเนาะ
ขอบคุณพระเจ้าแต่นะ
ครับ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
นี่ นี่ตอนนี้งาน
ที่ได้มาใหม่เข้ามาเยอะแยะเลย
เข้ามาแล้ว โอ้โห
เต็มใจมาก งานที่อยากเข้ามาใหม่
ใช่ไหม สุดยอด
อัน อันใหญ่ฮั่นก็ฝีมือนะคะ พระ
โอ้โหนี่ไง
พระเจ้ามอบงานชิ้นใหญ่ให้พี่ล่าเลย
อันนี้พี่ล่าเป็นคนวาดคนเดียวนะครับพี่น้อง โอ้โห
อืม
วันหลังจะได้ไปเขียนรูปที่โบสถ์นะ
เย
ค่ะ
อาดามเอวา
้
เนี่ย
โอเค
ที่ผนังก็ได้ครับ
เป็นตัวอย่างมาแบบนี้แล้วเขาก็แกะใส่มันก็เป็นไม้โล่งๆ
อ๋อ เป็นไม้อืม
เขาต้องแกะใส่เอง
จำได้ไหมว่าพี่ล่ารับเชื่อ
เนี่ยนะเนี่ยดูนี่
อืม
วันไหน
ปลา